สวัสดีครับท่านผู้ชม และท่านผู้เล่นทั้งหลายในเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ กระแส มาม่านะครับ จากกิจกรรม ROX Disney นะครับ Treasure Hunt หรือ กิจกรรม หาขุมสมบัตินะครับ เพื่อเก็บแต้มเก็บ point ให้ได้อันดับสูงที่สุดก็คือ อันดับ1นะครับ หรือง่ายๆก็ติดอันดับ 1 ถึง เท่าไหร่วะ200 หรือ 500 นี่แหละ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ จำอันดับไม่ได้ ก็จะได้รับ รางวัลเป็น เหรียญแมวสีทองนะครับ BCC โดยเฉพาะอันดับ1นะครับ จะได้ 888 BCC Con ทีนี้ เรื่องดราม่าเนี่ยมันก็เกิด ขึ้น หลากหลายสาเหตุนะครับ ทั้งข้อมูลหลุดบ้าง ทั้งบั๊กบ้าง แล้วก็ อะไรอีกมากมายนะครับ ผมก็ จะขอพูด ในประเด็นเรื่องภาพหลุดและก็บั๊กละกัน โดย อ้างอิงในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ซึ่ง ทางจีน ก็มีกระแสดราม่าเหมือนกันเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ เรามาดูวิธีการแก้ไขของ ทีมงานจีนกันนะครับ ว่า เขาจะแก้ไขอย่างไร เราก็มาดูนะครับเกี่ยวกับกระแสดราม่าของกิจกรรม ROX Disney Treasure Hunt เป็นกิจกรรม พร้อมกัน 3 เซิร์ฟเวอร์นะครับ คือเซิร์ฟเวอร์จีน มาเก๊าไต้หวันฮ่องกง แล้วก็เซิร์ฟ 4 นะครับ 3 เซิร์ฟเวอร์เวลาเดียวกันนะครับ กิจกรรมเหมือนกันเป๊ะ ภาพเหมือนกันเป๊ะนะครับ ทีนี้ ของเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ แต่ทีมงานจีนเนี่ยเขา ได้รับ การแจ้งปัญหาจากผู้เล่น แล้วก็ออกมาชี้แจงแถลงไขนะครับว่าปัญหาดังกล่าวมันเกิดจากไหนอย่างไรนะครับ ก็ผมขออธิบายคร่าวๆแล้วกันนะ เซิร์ฟเวอร์จีนทีมงานจีนดูแลนะครับ เมื่อเขาได้รับทราบปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะมาชี้แจงแถลงไขนะครับใน แอปพลิเคชันของเขาอะนะครับ ก็คือแท็บนะครับ เขาก็จะมาชี้แจงแถลงไขนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นได้รับทราบกันนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ทีมงานก็รับทราบแล้วว่า มีเหตุการณ์ผิดปกตินะครับในเรื่องของกิจกรรมดังกล่าวนะครับ เช่น ข้อมูลหลุด เป็นต้น บั๊กของกิจกรรม แล้วก็การคิด คะแนนแต้ม point มากน้อยไม่เท่ากันนะครับ ซึ่ง เขาก็รู้ว่าทุกคน อยากได้รางวัลที่ 1 คือเหรียญทอง 888 8 คอนนะครับ 8,888 BCC คอนนะครับ มันก็จึงเกิดปัญหามากมายเรื่องความไม่เท่าเทียม ทีนี้ มาดูคำอธิบายคร่าวๆของทีมงานจีนนะครับ เขาก็อธิบายคร่าวๆว่า เขารับทราบแล้วว่าปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ เรื่องข้อมูลภาพหลุด เรื่องบั๊กนะครับ ทีนี้เขาก็ได้แถลงการขอโทษนะครับ โทษผู้เล่นทั้งหลายนะครับ แล้วก็เปิดรับฟังความคิดเห็น เพื่อให้ผู้เล่นเข้ามาช่วยกันแสดงความคิดเห็นแก้ไขปัญหานะครับ ทีมงานก็ได้ทำการ แจกรางวัลปลอบใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งก็เหมือนทาง sea ที่ได้รับ นะครับ เพียงแต่ว่าทางทีมงาน sea เนี่ย เขาไม่มีการชี้แจงแถลงไขใดๆ นะครับ สิ่งที่เหลื่อมล้ำของเซิร์ฟเวอร์จีนคือ เซิร์ฟเวอร์จีนจะมี2เซิร์ฟเวอร์นะครับ คือ Main Server กับ Test Server นะครับ ซึ่ง ผู้เล่นใน Test Server เขาจะได้เล่นก่อน เขาจะได้รู้ข้อมูลก่อนนะครับ ถึงแม้ เขาจะต้องหาข้อมูลเองก็เหอะนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่จำนวนหนึ่งที่ เคลียร์กิจกรรมนี้ได้นะครับ ก็ มีไม่กี่คนหรอกนะครับ เขาเคลียร์กิจกรรมนี้ได้เขาก็รับรู้ข้อมูลหมดนะครับ และทีนี้ ข้อมูลมันก็จะมีการหลุดออกไปนะครับ เมื่อกิจกรรม Main Server มาถึง ผมคาดว่าไอ้ข้อมูลตรงนั้นอะ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังใช้รูปเดิม ยังใช้ปริศนาเดิม นะครับ ทำให้ผู้เล่นที่ ทราบข้อมูลล่วงหน้าจากเซิร์ฟ ทดสอบหรือ test server ของจีนเนี่ย ในเมื่อเรามีข้อมูลล่วงหน้าแล้วนะครับ เราก็ไปรอสินะ ไปรอไปเก็บแต้มเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็ไปล่วงหน้าเลยนะครับ พอถึงช่วงเวลากิจกรรม ก็ทำภารกิจ เสร็จก่อนใครนะครับ ก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบ นะครับ ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่มันก็เกิดไปแล้วนะครับ ทีมงานก็ กล่าวขออภัยผู้เล่นแล้วนะครับ แล้วก็แจกโค้ดแจกรางวัลกันไปนะครับ จากการนำเสนอของผู้เล่นเนี่ยรับฟังความคิดเห็นผู้เล่นเนี่ยก็ทั้งหมด150 คน 150 Account นะครับ ที่มาคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เรื่องกิจกรรมดังกล่าวไม่เป็นธรรมนะครับ ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งในสายตาผู้เล่นจีนนะ คร่าวๆนะครับ ทีมงานก็ผู้เล่นที่มาคอมเมนต์นะครับ ก็แสดงความคิดเห็นมากมายอย่างเช่นไอ้เรื่องบั๊กเรื่อง ภาพหลุดนะครับ แล้วก็การ คิดคะแนนที่ผิดพลาดนะครับ ก็อย่างเช่นเรื่องภาพหลุดเนี่ย เขาก็อธิบายว่าในเมื่อทีมงาน ก็รับรู้ว่าตัวเองเปิด test server อีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทำไมไม่มีการเปลี่ยน ข้อมูลปริศนานะครับ ที่ใช้ใน test server นะครับ ผู้เล่นก็สงสัยก็คอมเมนต์ ถามไปนะครับ ก็จะมีการแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ ตรงนี้ หากใครอยากอ่าน สนใจก็มาลองแปลดูได้นะครับว่า ผู้เล่นชาวจีนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับใน taptap.com นะครับ ดังนั้นผมมองว่าปัญหาดังกล่าวทุกปัญหานะครับ ไม่ว่าจะกิจกรรมไม่ว่าจะตัวเซิร์ฟเวอร์เกมนะครับ ทีมพัฒนาจีนจะมีการ แถลงออกมานะครับ แล้วก็เปิดรับฟังความคิดเห็น ของผู้เล่นจีนทั้งหมดนะครับ เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข นะ ส่วน sea นะครับ ผมมองว่าของ sea เขาก็ ไม่สามารถทำอะไรได้เต็มที่นะครับ แม้แต่กิจกรรมมีปัญหาเขาก็ยังไม่ออกมาประกาศอะไรใดๆเลย คาดว่า ก็คงรอเบื้องบนนั่นแหละนะครับ รอเบื้องบนแจ้งมาว่าทำหรือไม่ทำ หรือแจกรางวัลแล้วก็จบ ซึ่งถ้าทำแบบนี้บ่อยๆ ผมก็ไม่เห็นด้วยนะ เพราะว่า ผู้เล่นมันควรต้องรู้สาเหตุแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มาช่วยกันชี้แจงแก้ไขกันไปไม่ใช่ เงียบหายนะครับ เงียบหายแบบป่าช้าเพ่นหนีปัญหาแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะ อ่ะก็มาพูดคุยกันคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับดราม่าของกิจกรรม ROX Disney Treasure Hunt นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ว่า เขามีการปฏิบัติตัวต่อผู้เล่นอย่างไรนะ แล้วก็หากมีความคืบหน้าอะไรก็จะมาพูดคุยให้ทราบกันนะครับ แล้วก็ นะ ก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ